ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 173 ฝากแผลไว้กับแสกหน้าผัวตอนที่ 3 เจ้าหนุ่มตีตลบเข้าออกสองกลับ แล้วมองหาไม่พบสีอ่อง ทั้งตัวนายฝ่ายหงสาวดีก็มองไม่ปะด้วย จะเด็ดคะเนใจว่าคนเหล่านั้นคงปะทะมือกันอยู่แห่งใดแห่งหนึ่งเป็นแท้ ต่อแหวกเข้าไปเบื้องตะวันตกแล้ว จึงเห็นณชายป่านั้น ม้าต่อม้าทหารเลวประจันบานกันอยู่หมู่หนึ่ง แลที่ข้างเคียง สีอ่องเกลอตัวกำลังรับมืออยู่กับทหารหงสาวดีตัวนายจะเด็ดคำเม่นเอาพอจำได้ว่าทั้งสองคือสอพิญญาและไขลูคู่อาฆาตแต่เดิมของตัวแม่นแล้วไม่ใช่ใครอื่นก็เกิดน้ำใจเริงนักกระทืบผนังม้าโถมเข้ามาแล้วร้องว่าขอท่านทหารผู้กล้าชาวหงสาวดีจงได้เอ็นดูที่ข้าพเจ้าเหนื่อยเหน็ดแล้วจะมาบำเรอเพลงทวนไม่สมใจวานท่านหันมาทางนี้มาดว่าจะเป็น2 ต่อ 1บ้างข้าพเจ้าก็ยินดี และเจ้าหนุ่มก็จบทวนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วรำลึกเอาพระมหาเถรเจ้าอาวาสวัดกุโสดอผู้เป็นอาจารย์มาคุ้มตัวแล้วอธิษฐานว่าเดชะข้าพเจ้าเอาราชการตองอูโดยใจภักดี รอยบุญชะตาเมืองตองอูจะได้เป็นใหญ่แล้ว กลทวนเพลงใดที่ได้อบรมร่ำเรียนมา ขออย่าให้ข้าพเจ้าพลั้งพลาดไปจากความรู้ที่ตัวฝึกปรือไว้ ไขลูเห็นศัตรูตัวหารบ่ายหน้าเข้ามา ก็ผละออกจากสีอ่อง เต้นม้าคอยรับเชิงทวนเจ้านายทัพตองอู เจ้าหนุ่มใคร่ใจจะปะทะม้าด้วยสอพิญญายิ่งกว่า ก็เบนม้าตัวหลบออกซ้ายเวียนจะเข้าติดตัวอุปราชหงสาวดี ไขลูตะแบงม้าตัวตามสกัดหน้าเจ้าหนุ่มไว้แล้วร้องเย้ยว่า นี่หรือน้ำหน้าเจ้านายทัพตองอู จะเข้าศึกแล้วยกมือขึ้นบนผีสางเทวดาให้ช่วยคุ้มเงาหัวและประจันหน้าเราเข้าเล่า กลับเบนออกเสีย ดุจว่าไม่ขอต่อเชิงด้วยเรา เจ้าหนุ่มฟังเสียงไขลูหมิ่นตัวนัก ก็หมุนเข้าประกับอาวุธด้วยแล้วว่า ไขลูจะต่อฝีมือด้วยเราหรือจะชวนต่อฝีปาก ตัวท่านก็แจ้งแก่ใจแล้ว ว่าฝีมือหาทัดเทียมเราไม่ ท่านลืมวันลืมคืนเมื่อครั้งไปด้วยพวกทูตในตองอูเสียแล้วหรือ เบื้องนั้นชายป่าหมู่บ้านกะเหรี่ยง เรานี้หรือไม่ใช่ที่แทงไขลูไว้ซะ3 แผล และเท้าเรานั้นก็ยืนเหยียบอกท่านไว้ และในวันนั้นไม่คิดนิดหนึ่งว่าท่านอ่อนแรง ทั้งมือหาอาวุธไม่แล้ว ไขลูก็จะสิ้นชื่อเสียงไม่อาจมาโอหังเจรจาในวันนี้ดอกไขลูฟังเจเด็ดกล่าวย้อนถึงความเดิมก็เจ็บอายอยู่จึงว่าด้วยถ้อยคำหยาบช้าว่ามึงจงเก็บเอาเรื่องที่แล้วมา นิยมยินดีอยู่ในใจมึงเถิด ส่วนกูนี้จะเก็บเอาชัย ซึ่งได้รับวันนี้ไว้ยินดีเอง แลบุเรงนองแต่ออกศึกกำหนดการใดก็ทำการนั้นเป็นผล น้ำใจตัวก็ฮึกหาญอยู่ อันหนึ่งชาวหงสาวดีนั้น เป็นสิ่งชังอยู่ในเลือดตัว เมื่อต่อมือกันนั้นก็ดุดข้างเมามัน มิทันกลับทวนถึงสี่เที่ยวที่ม้าวิ่งวง ก็แทงได้อกไขลูเข้าเต็มมือ หากอกเจ้าหัวหน้าทหารดาบนั้นสวมเกราะเนื้อดีป้อง คมทวนไม่อาจยังเข้าไปถึง แต่กระนั้นแรงกระทุ้งก็ทำเอาไขลูซวนเจ้าหนุ่มก็ยั้งม้าตัวไว้มิให้ซ้ำเติมเอาแลว่า ซึ่งไขลูท่านกำหนดใจว่าจะเก็บเอาชัยวันนี้ไว้ยินดีนั้นชอบแล้ว แต่ยามจะยินดีก็ชอบที่จะนั่งทรงตัวให้ตรงซะก่อน ไขลูหนักด้วยโทสะตั้งหลักได้แล้วก็โผนกลับเข้ามาอีก เจ้าหนุ่มเห็นคู่ขันกำเริบใจร้อนก็ยินดี และแกล้งยั่วซ้ำว่า มังสินทูเจ้าอาวาสกุโสดอนั้น ท่านจะเคยได้ยินชื่ออยู่หรือไม่ ว่ากระบวนเพลงทวนแล้ว ในแคว้นลุ่มแม่อิรวดีนี้ไม่มีใครเทียม แต่บัดนี้ท่านมังสินทูผู้นั้นละเพศคฤหัสถ์ แล้วหยิบเอาผ้าย้อมฝาดขึ้นมาครองเพศบรรพชิต ฉะนั้นฝีมือทวนอันเคยเป็นที่เลื่องลือแห่งขรัวเจ้าวัดกุโสดอนั้น บัดนี้ถ่ายเทมาที่เราสิ้น ไขลูท่านจงประมาณตัวดู ฝีมือท่านเทียบแล้วดังว่าหมาใน จะมีชื่อบ้าง ก็แต่เมื่อตกไปที่หมู่กวาง แต่อย่างอยู่ต่อหน้าพญาพยัคฆ์ดังนี้ หมาในไขลูจะรักษากายรอดได้ยากเต็มประดา ไขลูได้ฟัง สัญชาตินักเลงทนงตัว ความโกรธก็บ่มประดังกันขึ้นบนสีหน้า กระทืบผนังม้าเตือนให้รุกมิได้คิดแก่ชีวิต จะเด็ดขม้นหาที่ว่างโดยกลทวน ปะช่องแล้วก็แทงถูกต้นแขนข้างซ้ายไขลู เจ้าหัวหน้าทหารดาบก็อ่อนกำลังลง เจ้าหนุ่มตะโกนข้ามไปถึงสีอ่องเกลอตนว่า ข้าพเจ้าใคร่จะได้เรียนรำเพลงทวนด้วยมหาอุปราชหงสาวดีสักพักหนึ่ง ขัดแต่ท่านไขรูเร่เข้ามาขวางเสีย และบัดนี้ข้าพเจ้าได้ไขรูแผลหนึ่งแล้ว ทหารหงสาวดีก็อ่อนเชิงลงกว่าเดิม ข้าพเจ้าจึงเหมือนคนกินข้าวไม่เต็มคำเพราะรสแห่งกับไม่อร่อยถึงใจ ฉะนั้นพี่ท่านจงละมหาอุปราชเสีย ออกหนุนตองอูและพวกเราต้านทานทหารดาบหงสาวดีเถิด ส่วนหงสาวดีตัวนายทั้งสองนี้ ไว้พนักงานข้าพเจ้าเป็นผู้รับรองเอง สีอ่องฟังฉะนั้นตัวเองต้องอาวุธมาดว่ามิใช่แผลฉกรรจ์ก็ทำเอาอ่อนแรงอยู่ ทั้งสอพิญญากลทวนก็อยู่ในชั้นฝีมือดี ขณะสีอ่องเพลียแล้วจะยืนรับก็เต็มกลืน ทั้งตัวถูกทรมาน2 ต่อ 1รุมเอาแต่ทีต้นกำลังจึงลดลง เจ้ากะเหรี่ยงเชื่อฝีมือทวนเจ้านายทัพข้างตัวอยู่ อันหนึ่งเห็นพลตองอูทางนี้ฝีมือเป็นรองทหารกองดาบหงสาวดี จึงเห็นชอบที่จะปฏิบัติตามคำบุเรงนองร้อง และเจ้ากะเหรี่ยงนายกองม้า ก็กดทวนสอพิญญาราไว้แล้วว่า เชิญมหาอุปราชหงสาวดีเบนไปหาบุเรงนองเถิด คนผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่น เป็นคนใกล้ชิดตาละแม่เมืองแปรอยู่ ท่านยังมีใจระลึกถึงตาละแม่แล้ว ยามปะทะทวนอย่าแทงบุเรงนองแรง เพราะคนผู้นั้นเป็นสุดที่รักแห่งตาละแม่เมืองแปร ชายผู้นั้นเจ็บไข้แล้วจะเป็นเครื่องให้ตาละแม่กังวล สอพิญญาต้องคำเหน็บพอดีตรงแผลที่เจ็บไม่รู้วาย ตัวก็สั่นเทิมไปทั้งร่าง สลัดทวนเจ้านายกองม้าตองอูออกเสียจากที่กด สีอ่องก็ผละม้าออกวิ่งเข้าหมู่ทหารหงสาวดีช่วยพวกตองอูข้างตัวเสีย สอพิญญากระแทกโกลนตามแล้ว หากสีอ่องเจ็บปวดตรึงใจนัก และคำสีอ่องนั้นสิเตือนให้เพิ่มอาฆาตเจ้านายทัพตองอู เจ้ามหาอุปราชหงสาวดีก็ยั้งมาเสีย ตีตลบเบนเข้าหาช่องจะต่อมือด้วยบุเรงนอง จะเด็ดเห็นฝ่ายข้าศึกเข้ามาสอง ก็กระตุกพาหนะตัวออกวิ่งวงกว้าง ได้เห็นหน้าสอพิญญา ความแค้นที่คละเลือดอยู่ด้วยเรื่องเชิงชู้นั้นมากหลาย ไม่ได้รำลึกถึงว่าตัวเสียเปรียบในเชิง เจ้าหนุ่มก็ผละจากไขลูโผนเข้ารับสอพิญญา ไขลูจึงตามติดหมายใจจะหน่วงเจ้าหนุ่มให้สู้แกมกังวล จะเด็ดเลี่ยงโดยหวังมิให้คนทั้งสองแยกกันเข้าหน้าหลังได้ ไขลูนั้นแก่เชิงอยู่ก็คอยแต่ให้สอพิญญาเป็นตัวตั้ง ส่วนตัวนั้นจะคอยแทงตอดเลือกที่สำคัญ เจ้าหนุ่มมองท่าแจ้งทันเชิงชาวหงสาวดีทั้งสอง แล้วสังเกตดูรอบบริเวณที่ตัวสับประยุทธ์ เห็นชายป่าที่หนึ่งห่างตัวประมาณ10 วา และเมาะเคียงกันเป็นสองกระหย่อม เนื้อที่ว่างกลางแคบไม่พอม้าสองตัวจะวิ่งวนได้ตามเชิงทวน หมายเอาที่นั้นเป็นสำคัญแล้วจะไม่ให้ข้าศึกรู้ว่า ตนพาไปสู่ที่หมายตาเจ้าหนุ่มก็แซงทำเหมือนกำลังตัวถอยลง ค่อยร่ารับถอยไปทีละน้อย ไขลูและสอพิญญาจะได้รู้ทันในอุบายนั้นหาไม่ได้ สอพิญญากระหยิ่มว่าตัวเป็นต่อก็ร้องถามว่า เจ้าจะเด็ดจะถอยไปแห่งใด มาดว่าจะถอยไปกระทั่งตองอู ก็อย่านึกว่าชีวิตเจ้าจะรอดตัวไป จะเด็ดไม่ได้ต่อความด้วยสอพิญญาคอยระวังทีรับของตัวมิให้พลาดพลั้ง มหาอุปราชหงสาวดีก็ยิ่งทะเยอทะยานใจ และสอพิญญามากอยู่ด้วยพิษแค้น แล้วยังสำทับไปซ้ำอีกว่า พี่นางตะเบงชเวตี้ชาวตองอูสวยสมไม่เสมอกุสุมาเมียเราหรือ จะเด็ดเจ้า จึงฝ่ายากเข้ามาใช้กิริยาโจร อันหนึ่งหญิงนั้นเป็นเมียเราแล้ว ที่ใดลับที่ใดเร้น ที่เหล่านั้นไม่ได้รอดไปจากในตาเรา ตกว่าคนที่เจ้าจงใจบูชานั้น เรารู้รสรู้รูปก่อนแล้วจะเด็ดยังจะมองเจ้าผัวเดิมเต็มตาอยู่หรือ ขณะนั้นสอพิญญาและไขลูกำลังลำพอง รุกเพลินไม่รู้ว่าตัวตกเข้าในหมู่ละเมาะไม้ขนาบบริเวณแคบนั้นแล้ว คำสอพิญญากระทบหู ใจเจ้าหนุ่มดังว่าดินประสิวต้องเปลวเพลิงกำหนดเชิงชั้นการกลายอาวุธของสองนายทหารหงสาวดีแม่นยำแล้วก็ยอบกายลงกับหลังพาหนะตน กระทืบแผงเตือนม้าให้พุ่งตัวออกไปข้างหน้าโดยแรง ม้าเจเด็ดก็แหวกเข้าวางกลางไขลูและสอพิญญา เบื้องนั้นเจ้าหนุ่มก็หลุดมาที่กลางปากทาง สองนายทหารหงสาวดีก็ติดอยู่ในที่แคบภายในเขตละเมาะนั้น จะหันเหียนกลายอาวุธก็กีดกันเองถึงสองตัวก็สิ้นทางได้เปรียบ จะเด็ดได้เปรียบโดยเชิงแล้วยืนม้าจังก้าบุกเข้าหาสอพิญญาและไขลูได้ตรงหน้าถนัด เจ้าหนุ่มยังเจ็บอยู่ด้วยคำคนผู้น้องพระเจ้าหงสาวดีจึงว่า กลใดสอพิญญาท่านจึงสิ้นความกระดากปาก ตัวเป็นผัวมีกรรมสิทธิ์ ถนอมเมียตัวไว้ไม่ได้ เรารักยิ่งกว่าจึงได้ชิงเอา ซึ่งเจ้าเอารูปรสแห่งนางผู้เป็นเมียตนมากล่าว ข้อนี้อายเปล่าจะพูดไปใหญ่ ถึงหากจะดีหรือชั่วตัวสิก่อความฝากไว้แก่นางแล้ว กลใดจะเอามาประจานซะอีกเล่า เบื้องต้นเมื่อเราปะทะมือด้วยท่านก็หมายจะเอาชีวิตสอพิญญาไว้เป็นบำเหน็จมือ แต่ครั้นได้ยินท่านกล่าวเป็นคำล่วงเกินตาละแม่ ก็เปลี่ยนใจเสียว่า จะถนอมให้ชีวิตท่านยังแต่จะขอแทงท่านสักแผลหนึ่งไว้ตรงกลางแสกหน้า สอพิญญายืนอยู่หน้าคันช่องส่องเงาตนแล้ว ก็จะเห็นแผลที่ระลึกอยู่ ว่าเพราะสอพิญญาตัวเจรจาหมิ่นกุสุมา คนที่รักตาละแม่กุสุมา จึงแทงหน้าตัวไว้ให้เห็นรอยซาม สอพิญญาเจ้ายังมีชีวิตอยู่นานเท่าใด ปลายทวนแห่งเรานั้น ก็จะได้ประทับรอยอยู่กับหน้าท่าน ทรมานใจ ให้ระลึกถึงความผิดตัวตลอดไปไขลูตกเข้าที่แคบ ฟังเสียงและได้เห็นอาการเจ้านายทัพตองอูกระเฮี้ยนกระหือรือโจมแทงจะเอาแผลสอพิญญา รำลึกได้ถึง3 ปีก่อนที่ตัวเคยปะทะทวนกับเจเด็จเมื่อครั้งโน้น คนผู้นี้ก็สำแดงอาการกราดเกรี้ยวดังนี้ ลั่นปากว่าจะเอาแผลจากตัวก็เพียรรุกจนได้แผลจริง ไขลูสวามิภักดิ์แก่เจ้านายตนอยู่ก็กรากเข้าแทงกันไว้มิให้เจ้าหนุ่มส่งทวนได้สะดวก และปากนั้นก็เร่งให้สอพิญญาระวังตัวให้จงดี เจ้าหนุ่มเห็นคู่ตนมานะสู้โดยแข็งแรงกระนั้น ก็เกิดความย่ามใจขึ้นเป็นทวีคูณ หมายแต่หน้าผากสอพิญญาจะแทงให้ได้แผลดังมั่นหมายไว้ สอพิญญาฟังไขลูกำชับตนให้เร่งระวังตัวให้จงหนัก ก็ได้คิดถึงเรื่องที่ไขลูถูกแทงโทมมาครั้งหนึ่งคนสนิทตัวคงประจักษ์ฝีมือบุเรงนองดีอยู่ สอพิญญาก็ประคองเชิงรับไม่ได้มีความประมาทเลย แลจะเด็ดโถมแทงถึง4 ทีซ้อน ครั้นสอพิญญาเบี่ยงตัวหลบเสียมิได้เป็นอันตราย อารมณ์ดั่งสุนัขจนตรอกหมายจะเอาแผลเจ้าหนุ่มไว้เป็นประเดิมอาวุธบ้าง ขณะสับประยุทธ์กันนั้นตะวันรอนลง แลทหารซึ่งเสียงโคนคุมออกจากหงสาวดี ตามพระราชอนุชามาด้วยใจห่วงนั้น ก็ใกล้จะถึงที่ซึ่งทหารสองเมืองกระทำการพิฆาตซึ่งกันและกันอยู่ เสียงฝีเท้าม้าสนั่น และเสียงหลอดทหารม้าหงสาวดีก็ค่อยดังมาถึงบริเวณนั้นอยู่ สองนายทหารหงสาวดีอยู่ในที่คับขันก็คลายใจ ไขลูเตือนเอาสอพิญญาว่า สมเด็จพระราชอนุชาท่านถนอมตัวไว้ให้จงดี มิช้าจะได้ศีรษะคนผู้นี้ ไปเส้นเทพเจ้าประจำเมืองอยู่แล้วอย่าได้อ่อนข้อเสีย แล้วสอพิญญาก็ว่าแก่เจ้าหนุ่มว่า จะเด็ดเอ้ย มังสินทูอาจารย์เจ้าไม่ได้ดูฤกษ์ยามบอกให้เจ้าแจ้งบ้างดอกหรือว่าที่ตายของเจ้านั้นอยู่ณหนทางวางบ้านหันสวัสดีนี้ เงี่ยหูฟังดูบ้างเป็นไร บัดนี้ทหารหงสาวดีคงจะยกหนุนกันมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงเป่าหลอดฟังได้ถนัดว่าเป็นหลอดประจำเหล่าม้าหงสาวดี ที่นี้ไปยังต้นทางเข้าป่าเป็นที่ลมทวน ฉะนั้นเสียงซึ่งแว่วมากระทบหู จึงเป็นเสียงอันเกิดแก่กองม้าหงสาวดีมาใกล้เต็มที เจเด็จฟังคำสอพิญญาตัวกำลังรบโดยใจฮึดจึงมิได้สำเนียกเสียงนั้น ครั้นฟังดูเห็นสมจริง อันดับนั้นเจ้าหนุ่มก็ยังมุอยู่ในน้ำใจ ร้องว่าเสียงหลอดหงสาวดีจริงแล้ว แต่เสียงนั้นเหมือนเร่งให้เราทำการให้เสร็จในเวลาเร็ว สอพิญญาเอ้ยแผลที่หน้าท่านนั้น เป็นความปรารถนาอันแรงกล้าของข้าพเจ้ายิ่งนัก เพราะคืนแปรแล้ว จะได้เอาข่าวไปเล่าให้ตาละแม่กุสุมาสุดที่รักแห่งเราฟัง ว่าผัวเก่า อันมีน้ำใจเหมือนหนึ่งเดียรฉานปรามาสนาง จะเด็ดคนซื่อของนางจึงแทงหน้าคนผู้นั้นไว้แผลหนึ่ง ขณะนั้นเสียงหลอดทหารหงสาวดีฟังใกล้เข้ามาเจ้าหนุ่มก็ร้อนใจหนักน้อยใจตัวเองว่าเป็นศิษย์มหาเถรออกปากว่าเลิศกว่าบรรดาศิษย์ทุกรุ่นที่เคยร่ำเรียนมาในสำนักกุโสดอ ความน้อยใจเกิดขึ้นกรณี ก็มานะว่ามิใยหงสาวดีหนุนเนื่องมาจะเป็นไร มิได้ไว้แผลแก่สอพิญญาแล้วไม่ขอถอยจากที่นี้ เบื้องนั้นสีอ่องในกองม้ารู้ว่าทหารหงสาวดีมีมาหนุน ก็เรียกเอานายกองม้าหมู่หนึ่งเข้ามาสั่งความ ท่านจงออกจากที่นี้ปลีกตัว พาข่าวกองม้าเราถูกล้อมไปถึงจลิงกโบโดยเร็ว แล้วสีอ่องก็ร้องสั่งทหารตัว ให้ผละออกจากวงตะลุมบอลตัวใครตัวมันนั้นเสีย รวมกันเป็นหมู่เหล่าปะทะอาวุธกันเป็นแนวตรงไว้ สอพิญญามองข้ามไหล่เจเด็ดไปข้างตองอูแปรกระบวนกระนั้น ก็ว่ากับคู่ขันตัวว่า พวกพลเตรียมจะทิ้งนายแล้ว เวทนาแต่ศพเจเด็ดเจ้าจะต้องเป็นทานแก่แร้งกาเสีย เจ้าหนุ่มก็มิได้คิดโต้ตอบคารมคเม่นแต่เชิงชักม้าสอพิญญาไว้เป็นสำคัญพิเคราะห์ด้วยในตาของผู้เจนเชิง ก็ถนัดว่าม้าสอพิญญาอยู่เหลื่อมหน้าม้าไขลูแต่โดยที่ตัวมิได้ถอยเสียบ้าง ม้าทั้งสองจึงยืนประจันกับตัวเกือบระดับเดียวกัน มาดว่าตัวถอยเสียจากสองช่วงม้า ทั้งสอพิญญาและไขลูคิดว่าได้เปรียบจะกระทืบแผลงม้าโจรตาม และหนทางปากช่องนั้นแคบอยู่ จะเรียงเคียงออกมาสองตัวโดยกำลังเร็วคงไม่ถนัด มิตัวใดก็ตัวหนึ่งชอบที่จะเป็นตัวนำ และม้าสอพิญญาเหลื่อมหน้ากว่าสอพิญญาจะรุกก่อนแล้วมิใช่ไขลู เจ้าหนุ่มกำหนดการไว้ทั้งสิ้นแล้วก็แซงเหมือนกำลังลดลง จะล่อให้สอพิญญารุกมาหน้าโดยผู้เดียว ไม่มีไขลูคอยกวนให้ตัวต้องระวัง มหาอุปราชเห็นศัตรูมีอาการดังนั้น คิดว่าคนตองอูละล้าละลังก็ไล่หลวมเข้ามามิรู้กล เจ้าหนุ่มมองว่าสอพิญญาล้ำหน้าม้าเข้ามามากกว่าไขลูประมาณ2 ศอก คะเนเป็นที่แน่นอนว่า แม้นทำตัวผละหนีเมื่อใด เมื่อนั้นม้าสอพิญญาคงโถมเข้าไล่ขึ้นหน้าเป็นแน่แท้ ครั้นแล้วเจ้าหนุ่มก็ตีตลบพาหนะตัว ดังว่าจะหนีเข้ารวมเสียกับพวกตองอูลูกหมู่ สอพิญญาไม่รู้ทันเชิงก็เร่เข้าใส่ ขยับทวนง่าเงื้อเต็มแล้จับเอาเกือบปลายทวนจะแทงให้ถึงช่วงยาว เจ้าหนุ่มเขม้นตามิได้วางเลย เห็นคู่แค้นหลวมเข้ามาไม่ทันอุบาย ม้าสอพิญญานำม้าไขลูมาตัวเดียวโดยสมคะเนแล้ว เจ้านายทัพตองอูก็เอาซ้ายม้าหมุนเข้าขวางไว้ พาหนะสอพิญญาชะงักอยู่อึดใจหนึ่ง และม้าไขลูตามหลังมายั้งตัวไม่ทันจึงชนเอา อุปราชหงสาวดีก็พลาดจังหวะอันจะแทงทวน มือข้างที่ถืออาวุธก็ผวามิทันจะลดมือลง จากกิริยาที่ง่าเงื้อศิษย์ครัวเจ้ากุโสดอก็ได้เชิงเหมาะก็แทงเข้าวางแสกหน้าแต่เบามือมิให้คมอาวุธกินเข้าถึงองคุรีและบิดทวนในมือตัวให้เบิกแผลจะเอาให้ได้รอยยาไว้แสกหน้าเป็นที่เนื้อน้อยมาดว่าจะต้องแต่เบาก็เจ็บปวดนัก สอพิญญาก็ส่วนกายไป เจ้านายทัพตองอูแทงจ้วงซ้ำ ร่างสอพิญญาที่บิดเบี่ยงอยู่ก็เหมือนเบนตะโพกเข้ามารับคมทวน แผลหลังนี้ลึกอยู่และเจ็บเป็นที่สาหัส เจ้ามหาอุปราชหงสาวดีก็มืดหน้าซบลงกอดคอม้าไว้ ไขลูนั้น พอม้าตัวชนม้ามหาอุปราชผู้นาย ก็ตกใจแทนสอพิญญายิ่งนัก ถลันเข้าแก้แต่เพลงทวนบุเรงนองรวดเร็วยิ่งกว่าไขลูขวางทันก็ต่อแผลสองเกิดแก่สอพิญญาแล้ว อันดับนั้นทหารในบังคับเสียงโคนก็มาถึง จะเด็ดมองไป เห็นผู้ประจำทวนทหารหงสาวดีแลสล่างเป็นพงดอกเหลาฉะนั้น ก็กล่าวแก่ไขลูว่า ไขลูท่านจงออมชีวิตไว้ให้จงดี อีกแล้งหนึ่งเถิด ปีหน้าฟ้าใหม่ ข้าพเจ้าจะกลับมาเยือน จะเด็ดกล่าวแก่ไขลูเพียงเท่านี้ ทหารของเสียงคนสุขยีก็แยกขยายจะชิงเขตชายป่าเพื่อล้อมทหารตองอูและทหารดาบหงสาวดีให้ตกอยู่กลาง